สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ หลังจากที่เราเดินเล่นเลียบริมฝั่งแม่น้ำสารวินนะครับแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เป็นรองแค่แม่น้ำโขงเท่านั้นคือแม่น้ำที่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้นะฮะเราก็จะเดินทางต่อนะฮะเราก็จะลงใต้ไปนะฮะจากตรงนี้แม่สามแลบ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็จะไหลไป ก็จะเข้าที่จังหวัดตากเนาะท่าสองยางแล้วก็แม่สอดแล้วก็ตากแล้วก็เข้าสู่บ้านเราที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นความโชคดีที่เราเนี่ยมีเวลาว่างแล้วก็ใช้ชีวิตอิสระถึงได้มาเจอธรรมชาติที่สวยงามมาเจอแม่น้ำสายประวัติศาสตร์แม่น้ำแห่งอารยธรรมแล้วก็แม่น้ำที่ หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตผู้คนอีกเส้นหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะฮะนอกจากคนไทยแล้วเนี่ย เรายังมีชาติพันธุ์อื่นๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันแล้วอยู่กันแบบสงบสุขแม้จะขัดแย้งกันบ้างแต่ก็มีความสุขในแบบฉบับที่มนุษย์มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาจะมีให้ได้นะครับเราจะซิ่งมอไซค์เวสป้าและเดินทางต่อไปยังเส้นทางที่เราไม่เคยมาเลยเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆกับพื้นแผ่นดินที่เรายืนตรงนี้คือประเทศไทยเรานะครับไปะเดี๋ยวเราเดินทาง ไปเที่ยวแวะริมลายทางไปเรื่อยๆกับ VchaiBlog เราขี่มอไซค์กันมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปสู่อำเภอสบเมยแล้วก็อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ นับจากนี้ที่เราอยู่เขาเขียนว่าอำเภอสบเมยสิบสามกิโลเมตรแล้วก็แม่เงายี่สิบแปดกิโลเมตรเราก็จะมุ่งหน้าไปทางลงใต้พูดง่ายเราจะลงใต้นะครับจะมีป้ายหลักใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ที่เขาเขียนว่าสบเมยสิบสามแล้วก็แม่สอดสองร้อยสิบเจ็ด นะแล้วก็น้องๆเหล่า biker ที่ออก touring นะฮะ คล้ายๆกับเราแต่เขาจะไปเป็นกลุ่มแก๊งหน่อย หลังจากที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมมากันเรื่อยๆจากอำเภอสบเมยอำเภอสบเมยที่เที่ยวเยอะมากแต่เราเสียดายไม่ได้แวะนะฮะมีทั้งดอยพุยโคมีทั้งดอยผาตั้งที่เป็นคล้ายๆสกายวอล์กแล้วก็จุดชมวิวโดยเฉพาะดอยพุยโคนี่คือเป็นจุดหมายต้นๆของเหล่า younger biker นะคือคือสายมอไซค์เด็กๆที่ทยอยกันขึ้นไปนอนบนดอยแห่งนั้นนะครับแต่เราก็ฟึก max speed เลยนะฮะ บิดแบบเต็มร้อยนะฮะมาที่ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงานะฮะแม่เงาเราก็เอามอไซค์จอดไว้ตรงนี้แล้วก็มาดูจุดชมวิวแม่น้ำสองสีเขาว่าเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะฮะก็เลยพลาดไม่ได้ ไปเดินดูว่ามันเป็นยังไงบ้างจุดชมวิวแม่น้ำสองสีแห่งนี้ ทางเดินไปเยี่ยมชมจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ เขาจะกั้นไว้ไม่ให้รถเข้าเพื่อให้คนได้เดินอย่างเดียวเดินเข้าไปชม อันนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติแม่เงาแล้วล่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูแม่น้ำเงากันแต่ว่าจะไปดูจุดชมวิวนี้ก่อน จะมีศาลาอยู่พัก สำหรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ มาเยี่ยมชม เดี๋ยวเราเดินมา ตรงนี้ โอ้ตรงนี้สวยมากเลย มันเป็นเป็นเวิ้งน้ำนะฮะ จุดชมวิวแม่น้ำสองสีอุทยานแห่งชาติแม่เงา อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นละสองสีละ ครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะฮะภายในอุทยานแห่งชาติแม่เงา ตรงนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดตากนะครับ แม่น้ำใสๆตรงนี้เราเห็นคือแม่น้ำยวมแม่น้ำยวมนะฮะเส้นใหญ่ๆส่วนแม่น้ำสายขุ่นๆที่ไหลมาสมทบนี่คือแม่น้ำเงา เป็นเป็นจุดที่ศพเงา ศพเงาคือแม่น้ำเงาไหลลงแม่น้ำยวมนะครับตรงนี้ ถ้าหน้าฝนน่าจะหลากจะเป็นแม่น้ำสองสีนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะความจริงแม่น้ำมันควรจะเป็นสีฟ้าแต่พอมันไหลรวมกันเนี่ยไอตัวสีใสๆมันจะเยอะกว่ามันก็เลยทำให้อ่าสีมันกลืนกันไปนะฮะ เขาห้ามลงเล่นน้ำตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเขตอุทยาน เห็นเทือกเขาที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนเลยทีเดียวนะฮะนี่ เรากำลังเดินอยู่ที่ภายในอุทยานแห่งชาติแม่เงานะฮะสังเกตจากแม่น้ำ คล้ายกระจกเงาเลยก็เลยชื่อแม่เงา <laughs> สันนิษฐานนะครับเพราะว่าดูจากเห็นไหมมันเป็นเงาอ่ะยะลิ ยิบยับยิบยับยิบยับอ่ะนะฮะมันก็เลย สวยงามมาก อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ มีลานกางเต็นท์ด้วยนะมีห้องน้ำ เป็นอุทยานอีกที่หนึ่งที่ โอเคเลยนะ อันนี้เขาเขียนป้ายไว้ว่าอะไรเอ่ย มันชอบที่ตรงอยู่ตรงริมน้ำนี่แหละน่ามานอนกางเต็นท์แล้วก็นอนฟังเสียงน้ำไหลน้ำไหลไม่ค่อยแรงน้ำไหลแบบ แบบเสียงแบบไม่เหมือนน้ำตกอะนะเสียงแบบชิลๆนะครับ น้ำแม่เงาน้ำลึก สองจุดห้า เมตรนะฮะ สองจุดห้า เมตร ก็ไม่ลึกนะ สองจุดห้า เราเดินอยู่ภายในอุทยานนะครับแล้วก็ลำน้ำแม่เงาที่ ใหญ่เหมือนกันนะมันกว้างอ่ะมันใหญ่แล้วมันก็กว้าง อยากเล่นน้ำเนาะ <laughs> ขี่มอไซค์มามันร้อนพอเห็นน้ำแล้วเราก็ อยากกระโดดเล่นน้ำมาก แต่ไม่รู้ว่าเขาให้ลงเล่นไหมนะฮะ มีลานกลางเต็นท์ด้วยอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ เอาเต็นท์มาแล้วก็มากางกันอ่ะ เงียบๆฟังเสียงธรรมชาติ ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์ มากๆเลย เดินทางมาเหนื่อยๆนะครับต้องบอกว่าอุทยานแห่งชาติแม่เงาเนี่ยเป็นจุดแวะพักเหนื่อยที่ดีที่สุดเลยแหละ เพราะว่ามันเงียบมากเงียบจริงๆแล้วก็ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลแล้วมันไม่ได้ไหลแรงมันไหลแบบช้าๆเอื่อยๆแบบ slow life อ่ะไหลเหมือนคนเดินแบบช้าๆอะไรเงี้ยนะก็เลยเราก็ช้าไปด้วยอ่าเราก็เลยช้าไปด้วยเส้นทางนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเยอะนะโดยเฉพาะวัยรุ่นเขาชอบมาเที่ยวกันเส้นเนี้ยอ่าจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนเลาะเลียบริมสารวินริมแม่น้ำเมยริมแม่น้ำยวม เออ ก็ไม่เงียบนะ เสียงมอไซค์แว้น <laughs> เด็กแว้นซิ่ง เสียงดังผ่านมาอยู่นะฮะ แต่ก็นานๆที นี่แสงเงินแสงทองยิบยับยิบยับอยู่ตรงแม่น้ำแม่เงา แม่น้ำแม่น้ำเงานะฮะ เราจะเอามือสัมผัสกับแม่น้ำนะฮะ สัมผัสกับแม่น้ำ เย็นประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าองศา ประมาณเอานะฮะ เดานั่นแหละนะ <laughs> เดาจาก <laughs> ใช้ประสาทสัมผัสล้วนๆ โอ้ยสวยจังแม่น้ำเงา อยากเล่นน้ำจัง น้ำตื้นเขินมากมากเลย ก้อนหินอยู่เต็มไปหมดเลย เต็นท์นี้เหมือนเต็นท์เราเลยนะ ที่เราซื้อมา แบบนี้แหละ ที่เราไปกางกันนะ คล้ายๆกัน อันนี้เขามากางอยู่ใกล้กับแม่น้ำเงา หูต้นไม้ใหญ่มาก ตรง <laughs> หน้าตัดไปทำบ้าน ดูดิ ต้นไม้ริมแม่น้ำเงานะหนูสูงมากเลยนุ่น เรากำลังเดินเล่นภายในอุทยานแห่งชาติแม่เงานะฮะ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดตากนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลย นักท่องเที่ยวก็เต็นท์มากาง คือบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าอยู่ติดกับริมแม่น้ำเงา หรือว่าแม่น้ำแม่เงานะฮะ เป็นลาน แต่ว่ายังไม่มีใครเล่นน้ำนะ จริงๆก็อยากเล่นน้ำ ไม่รู้ว่าแต่เขาไม่ได้มีป้ายห้ามอะไรน่าจะเล่นได้อยู่ แต่มีแต่ป้ายห้ามว่าห้ามจัดห้ามจับสัตว์น้ำ แต่ไม่ได้ห้ามเล่นน้ำ เราจะเห็นเต็นท์ที่มีความหลากหลายมาก แล้วก็บางสวยดีมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนเอามากางกันนะฮะ แต่ก็ได้บรรยากาศอย่างแน่นอน เดินเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ดูบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อเนี่ย ก็ต้องแวะจุดนั้นจุดนี้ เต็นท์ข้างหน้าเรานี่สวยมากเลย มันเป็นคล้ายๆกระโจม นี่คล้ายๆกระโจม แล้วก็ดูหรูหราดูแพง ตรงนี้เนี่ยจะมีบันไดเดินเพื่อจะให้ไปสัมผัสกับแม่น้ำแม่เงาตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้น่าจะสวยสุดแล้วของอุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ เพราะว่าแม่น้ำเงาเนี่ยมันจะสะท้อนแสงวูบวาบวูบวาบแบบสวยที่สุดเลย แล้วก็มีหาดทรายด้วย ตรงนั้นจะเป็นค่ายเยาวชนที่มาอ่าอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ นี่ไงแม่น้ำแม่เงา ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ มีการ <laughs> อยากจะให้ดูเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวเขาเรียกว่าเซนไอ้พวกนี้ต้องใช้สมาธิเห็นไหมเขาจะก้อนหินมาเรียงเรียงกันไว้นะฮะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา เสียงน้ำไหลช่วยให้ผ่อนคลายมากๆ เราจอดแพะ จอดพัก <laughs> ไม่ใช่จอดแพะนะฮะ จอดพัก จอดพักมอไซค์ก่อนนะฮะ เอามอไซค์เข้าร่มก่อน ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ มันจะเป็นทางโค้งๆหน่อย แต่ว่าเราสามารถจอดได้นะฮะ มันเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ระหว่างทางไม่ค่อยมีคนมา มาแวะเท่าไหร่ หลักกิโลเมตรที่หนึ่งหกหกนะฮะ หลักกิโลเมตรที่หนึ่งหกหก เส้นทางระหว่างแม่เงาแม่สลิด หรือว่าท่าสองยาง อีกแปด นับจากนี้อีก แปดสิบห้า กิโลเมตรจะถึงอำเภอท่าสองยาง ใกล้ละ ใกล้ถึงแม่สอดนะฮะ เราจะไปถึงแม่สอดไหมวันนี้ หรือจะพักริมทางก่อน ตรงนี้วิวสวยมากเลย เทือกเขาอันสลับซับซ้อนบนผืนแผ่นดินไทย และถนนที่เราขับมาตรงนั้น โค้ง ลาดชัน แล้วก็หวาดเสียวมากๆ เส้นทางนี้ผมเพิ่งเคยมา รู้สึกว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ท้าทายมากนะฮะ ต้องใช้ทักษะความชำนาญในการขับรถค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ต้องยอมรับนะฮะว่าแดดในช่วงเดือนธันวานี่แรงมาก แดดแรงมากนะฮะ ขี่มานี่แบบโอ้โห ขนาดเราแบบใส่แมสปิดแล้วก็ทาครีมกันแดดรอบนึงนี่ก็โอ้โหน่าจะเป็นฝ้าเยอะแล้ว เพราะว่าแดดเมืองไทยนี่มันส่องมายิ่งเราหันหัวลงไปทางใต้นะ แล้วดวงที่ตกฝั่งเนี้ยเราจะรับแสงแดดเต็มๆเลย <laughs> แต่ถ้าคนที่หันขึ้นไปทางเนี้ยมันไม่ค่อยโดนแสงแดด มันก็จะเออแสงแดดก็จะส่องตรงท้ายทอยข้างหลังหมวกก็ไม่เป็นไรใช่ป่ะ แต่ว่าหน้าโดนแดดนี่ <laughs> โอ้โห หน้าเสียหล่อหมดหล่อเลยนะฮะ นั่งพักแป๊บนึงก่อนจะเดินทางต่อนะฮะ กับ เวสตาออนทัวร์เส้นทางเรียบริมฝั่งอ่าไทยกับสหภาพเมียนมานะฮะ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักสไตล์ VchaiBlog ครับครับ ตอนนี้เรามาแวะที่หมู่บ้านอ่าแม่ตะวอเนาะ บ้านแม่ตะวอนะ ตรงว่าทางมาจากสบเมยมาที่นี่ไม่มีร้านค้าเลยนะ แล้วก็ไม่มีปั๊มน้ำมันเลย <laughs> แล้วก็ขึ้นเขาลงเขาทางลำบากมากนะ คนที่จะมานี่ให้ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีร้านค้าแล้วแบบทางทรหดมาก ขึ้น ขึ้นเขาลงดอยนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านแม่ตะวอ เลยไปนิดหน่อยนึงเนี่ยจะเป็นที่เที่ยว เขาเรียกอะไรพี่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะก็จะไปทางริมเมยอะค่ะ
เป็นริมเมยใช่ไหมครับ
ไปริมเมยที่มีเจดีย์เยอะๆน่ะที่เขาสร้างทางริมเมย
อืม อีกไกลไหมพี่จากบ้านเนี่ย
ไม่ไกลเลย
ไม่ไกลเยอะ
ไปแป๊บเดียวไปที่สถานีตำรวจอะแล้วมองลงไป
เจอ อ๋อ มีที่พักไหมตรงนั้นนะพี่
ก็ต้องไปถามทางตำรวจนะ
อ๋อครับ นี่เจอพี่ใจดีมากเลยเจ้าของร้านค้านะ <laughs> ให้ ให้เรานั่งพักนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่เป็นกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกะเหรี่ยงปนไทยนี่แหละ
อืม กะเหรี่ยงคนไทยเราเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่งพักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปหมู่บ้านแม่ตะวอตรงนั้น อันนี้เป็นอำเภอท่าสองยางแล้วเนาะ หรือว่าเป็นอำเภอ
อำเภอท่าสองยางแต่เป็นหมู่บ้านแม่ตงวงก็เรียกหมู่บ้านแม่ตงวง
เอาเป็นหมู่บ้านแม่ตะวอนะฮะ เลี้ยวมาหน่อยนึง ดีใจมากเจอร้านค้า ต้องบอกว่า <laughs> มันเหมือนเจอขุมทรัพย์เลยนะ เพราะเราหิวน้ำครับ ตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงท่าเรือแม่ตะวอนะครับหมู่บ้านท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับกับมอเตอร์ไซค์เวสป้าที่พาเรามาเที่ยวถึงริมแม่น้ำเมยนะฮะตรงนี้สวยมากเลยนะเพราะว่าเป็นภูเขาแล้วก็มีเจดีย์เยอะเรียงรายกันอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นท่าเทียบเรือน้ำใสมากเลยตรงเนี้ย โอ้ยเหมือนดินแดนในฝันเลยอ่ะหมู่บ้านตรงนี้นะฮะ แล้วเห็นเจดีย์สีขาวเรียงรายกันอยู่ริมแม่น้ำนะฮะโอ้โหบรรยากาศ แห่งความโรแมนติกแล้วก็สวยงามมากเลยเรือกำลังแล่นผ่านอยู่ เจดีย์เก่าๆเยอะมากเลยแล้วก็แม่น้ำโอ้ยยิ่งฝั่งนี้ยิ่งฝั่งนี้ดู โห สุดยอดแห่งความโรแมนติกแล้วก็ความสวยงามนี่เราหลุดเข้ามาในอีกโลกของโลกหนึ่งเลยนะ โลกที่ โลกที่ยังไง แม่น้ำเมยแม่น้ำเมยไหลไหลแม่น้ำเมยก็กั้นพรมแดนไทยกับสหภาพเมียนมานะครับ มันไปสบกับแม่น้ำสารวินที่อ่าสบเมยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ อ่ารวมกับแม่น้ำสารวินแล้วก็ออกสู่ เขาเรียกว่า ทะเล มันไหลไปทางไหนเนี่ยเออทางนี้ไหลไปทางนี้ครับ ครั้งแรกที่เราได้มายืนอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเมยนะฮะที่บริเวณบ้านท่าสองยางหรือตาวอ นะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ประมาณนี้แหละนะเพื่อนแนะนำบอกว่าให้แวะให้ขี่มอเตอร์ไซค์แวะก่อนนะเพราะว่าวิวสวยมากตรงนี้จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ มันเหมือนดินแดนในหุบเขาเลยนะภูเขามันสลับซับซ้อนแล้วก็หลุดออกมาอีกโลกนึงรู้สึกว่าเวลามันเดินช้าลงถ้ามีที่พักแถวนี้ก็คงดีเนาะก็พักตื่นเช้ามาก็ ล่องเรือเล่นแพดูแม่น้ำหาปลาอะไรกันแถบเนี้ย บางครั้งผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะเราจะออกเดินทางทำไมเราจะเที่ยวทำไม ก็ถามมาตลอดบางทีเราเหนื่อยเราท้อเวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดแล้วก็ขึ้นมาเราไม่รู้เราจะไปไหนเส้นทางไหนนะเราก็ถามคำถามนี้กับตัวเองตลอดจน จนมาถึงตรงเนี้ยผมรู้แล้วว่าเราตามหาอะไรเราตามหาความสุขบางทีความสุขเรามันหายไปเราต้องออกมาเติมชิ้นชิ้นส่วนความสุขของเราระหว่างตรงนี้ รู้สึกสงบเงียบแล้วมีความสุขมากตรงนี้คือเหมาะสำหรับมา มาถ่ายรูปมาเที่ยวมาพักผ่อนใช่นี่คือคำตอบที่เราอาจจะกำลังหาอยู่นะฮะหมู่บ้านท่าตาวอ ท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีความสุขมาก แล้วก็นั่งยืนอยู่ริมน้ำแม่น้ำเมยไหลชิลๆสโลไลฟ์แล้วก็เรือที่กำลังแล่นผ่าน เย็นสบายนะอากาศไม่ร้อนมากนะฮะหายเหนื่อยเลยหลังจากขี่มอไซค์มาเมื่อกี้นี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งกันเลยทีเดียวนะครับเดินเล่นริมเมยกับบรรยากาศความเงียบสงบเหมาะสำหรับมาถ่ายรูปนะฮะแต่ยังไม่เคยมาในช่วงที่คนคึกคักจะมาแค่ช่วงนี้แหละช่วงที่เราออกเที่ยวนะครับ สวย ชอบมีความสุข ชื่นชมธรรมชาติแล้วก็มาดูท่าเรือที่น่าจะสวยที่สุดเลยแหละ เท่าที่ผมไปสัมผัสมานะฮะ เพราะว่ามันมีแวดล้อมด้วยภูเขา แล้วภูเขามันก็บังแสงอาทิตย์ทำให้มืดเร็ว ค่ำเร็วนะฮะ ถ้าช่วงที่คึกคักเศรษฐกิจเปิดเนี่ย คนน่าจะสัญจรผ่านไปมาขนถ่ายสินค้าระหว่างกันกับรัฐกะเหรี่ยงฝั่งนู้น ตอนนี้แสงดวงอาทิตย์กำลังจะรับ ลงจากภูเขาแล้วนะฮะ เรียบริมแม่น้ำเมย อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ เราจอดแวะริมทางอีกแล้วนะครับผม คือที่เที่ยวมันเยอะเส้นเนี้ยเราก็จะจอดนะฮะ แล้วก็จุดนี้จะเป็นของกรมทางหลวงบริการประชาชนนะครับ เป็นแม่น้ำเมยสุดเขตแดนตะวันตก แม่น้ำเมย สุดชายแดนสยามตะวันตกหมวดการทางท่าสองยางนะฮะ จุดนี้จะเห็นแม่น้ำเมยที่ค่อนข้างสวย แล้วเรามาช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังตกพอดี คืนวันนี้คงไม่ถึง คงไม่ถึงแม่สอดนะฮะ ต้องบอกว่าไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าที่เที่ยวมันเยอะ เราก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆ อ้อ แม่น้ำเมย แม่น้ำเมย ได้ยินเสียงเราไหม สายน้ำแห่งชีวิต สายน้ำที่กั้นพรมแดนไทยกับสหภาพเมียนมานะฮะ แม่น้ำที่ สวยจัง ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณสักสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ เราคงไม่ได้อยู่จนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เพราะว่าเราจะมุ่งหาที่พักกันก่อน ก่อนที่มันจะมืดกว่านี้ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าที่พักกันแล้วนะครับ คืนนี้เรานอนกันที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก กับที่พักใจกลางเมืองนะฮะ เป็นรีสอร์ท เป็นตึกสามชั้นนะฮะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วก็ไม่รีวิวแล้วกันเนาะ เดี๋ยว <laughs> มันจะอันนี้ แต่เราเข้าที่พักเรียบร้อย อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ นะครับ เจอกันทริปคลิปหน้านะ สวัสดีครับ